ครับ สวัสดีครับ ครับต่อมาก็มาถึงลัคนาราศีตุลนะครับ ลัคนาราศีตุล ครับ ลัคนาประจำอยู่ ราศีนี้นะครับ ลัคนาราศีตุล อันนี้จะเป็นสถานะดาวต่างๆนะครับมีเกษตร มีปะมีมหาจักรนะครับ ดาวเสาร์ ดาวราหู ดาว พฤหัสดาวอาทิตย์และก็ ดาวอังคารนะครับ ครับก็ อันนี้ก็เป็น สภาวะของเรือนต่างๆนะครับ เรา การที่ จะดูดวง อันนี้นะครับเราก็ต้องดูลัคนาราศีนะครับอย่างที่เคยเน้นย้ำไปแล้วคือว่า เราต้องผูกดวงลัคนาซะก่อน นะครับมันถึงจะแม่นยำแต่ว่าถามว่าจะดู ตามวันเกิดได้ไหมก็ หมายความว่าช่วงนี้เกิดราศีไหนอะไรยังไง ก็ได้ครับแต่การผูกดวงลัคนา จะ ได้ความแม่นยำที่มากกว่านะครับ ก็ ก่อนที่จะดู ชม คลิปวิดีโออันนี้ของผมก็รบกวนครับ กดไลค์กด ติดตาม แล้ว กดแชร์ให้ด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่ง เลยครับผม ครับ เราก็จะมาดูนะครับที่ผมจะทำนายให้ นะครับก็จะมี ทำนายเรื่อง ดวงชะตาของตัวตนนะครับ แล้วก็การงานนะครับการเงินและความรักนะครับแล้วก็มี การ วิธีการเสริมดวงชะตาให้ ตอนท้ายคลิปนะครับ อันนี้ เราก็มาดูตัวตนนะครับ ตัวตนท่าน ดาวตัวตนท่าน ปัจจุบันนี้นะครับ ของราศีตุลอยู่นี่นะครับดาวตัวตนบอกว่าอะไรครับดาวตัวตน บอกว่าตนุมรณะสุภศาสชะอริ เกตกัมมะ
โทรศัพท์แม่ไปดูบล็อกหนึ่งก่อนนะ
สุภ
โลหนึ่งบาทหนูมัน
วินาสะ มหาจักรนะครับ ถ้าเกิดบอกเป็นภาษาโหรก็ จะงงนะครับ แล้วผมจะเรียบเรียงให้ฟังนะครับ ตัวตนของคุณนะครับตัวคุณต้องจากนะครับสัญจรไปหาความสุขความสำเร็จ นะครับต้อง สัญจรนะฮะต้องเดินทางไป ช่วงเดือนนี้แปลกครับทุก มี เรื่องของการต้องเดินทางไปต่อสู้กัน หลายราศีนะครับก็ต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อให้ หน้าที่การงานของตัวเอง ประสบ เกิดความสำเร็จนะครับ แต่กว่าจะสำเร็จได้ต้องดิ้นรนฝ่าฟันนะครับแล้วจะประสบความสำเร็จที่ดีงามนะครับ เนี่ยครับดาวต่างๆนะครับ ของท่านก็ บอกมาว่าอย่างนี้นะครับ ว่าจะต้อง ต่อสู้กันนะครับ การวางแผนต่างๆถึง จะ ประสบความสำเร็จที่ดีได้ครับต่อมาดู เรื่องการงานนะครับการงาน ลาภะสุภวินาศนะครับ การงานของท่านนะครับแปลนะครับการงานของท่านจะประสบความสุขและลาภผลที่ดีได้ ด้วยวิถีที่คุณต้องต่อสู้ฝ่าฟัน ไม่ใช่นั่งยิ้มนอนยิ้มแล้วได้มานะครับต้องต่อสู้ฝ่าฟัน แล้วจะ ประสบความสำเร็จอย่างดีนะครับ แต่ต้องสู้ต้องเหนื่อยนะครับ ไม่ใช่ได้มาง่ายๆครับ ต้องสู้ต้องเหนื่อยแล้วดีไหมครับดีครับจะ อย่างที่เขาบอกว่า มีดาวมหาจักรเข้ามาร่วมกลุ่มนะครับ ก็มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง นะครับมหาจักรนี่ต้องบุกบั่นครับช่วงนี้ก็ต้องบุกบั่นกันทั้งนั้นนะครับ ต้อง ต่อสู้ครับดาวการเงินนะครับการเงินของท่านเป็นไงสภาวะการเงินของ ชาวราศีตุลนะครับ อ่านมาได้ว่ากระดุมพระปัตตนิ วินาสะ มหาจักรกัมมะ ลาภะ มหาจักรนะครับ แปลความออกมาคือการเงิน คู่ค้าและคู่ครอง ที่เกี่ยวกับคู่ค้าคู่ครองก็จะติดขัดบ้างนะครับการเงินของท่านเรื่องคู่ค้าคู่ครองเรื่องการเงินเนี่ยฮะจะติดขัดครับต้องพยายามบริหาร การงาน แบบมีวิจารณญาณ การวางแผนที่ดีนะครับแผนงานที่ดี นะครับคุณต้องวางแผนงานให้ดีครับเพราะมีดาวมหาจักรมา พ่วงท้ายอยู่ ก็ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงนะครับ ต้องวางแผนให้ดีอะไรให้ดีครับมันมีเกี่ยวกับ ดาวการวางแผนนะครับ มาร่วมด้วยก็ต้องต่อสู้ฝ่าฟันจะเกิดลาภผลที่ดีจากการบริหารแผนของคุณนะครับคุณต้องบริหารให้ดีครับ ไปบุกบ่าฝ่าฟัน ลงลึกปักลาก อะไรก็เถอะฮะ ต้อง จัดการแผนการจัดการที่ดีแล้วก็ต้อง ต่อสู้ฝ่าฟันครับไม่ใช่ได้มา โดยง่ายเลยนะครับครับ แล้วก็ มาถึงเรื่องความรักนะครับความรักของคุณ อ่านว่า ปัตตนิวินาสมหาจักรกัมมะลาภมหาจักรนะครับ อ่านได้ความว่าความรักของคุณนะครับ ช่วงนี้ เกิดอะไรขึ้นครับ เกิด ช่วงนี้อาจจะต้องห่างกันนะครับคือ ห่างกันไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้ง อะไร กันเลยนะครับไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งหรือทะเลาะกันจนแตกแยกแตกหัก นะครับก็ต้องห่างกันเพราะต้องไปบุกตะลุย เรื่องหน้าที่การงานที่ต้องทำนะครับต้องไป สร้าง งานนะครับต้องไปบุกตะลุยทำงานอาจจะมีเวลาให้คู่ครองน้อยขึ้นครับก็ อาจ ก็ไม่เป็นไรครับเพื่ออนาคตที่ดีปรับภูมิปรับความเข้าใจกันให้ดีครับว่าที่ผมไปทำเนี่ยเพื่ออะไรครับที่ฉันไปทำเนี่ยเพื่ออะไรคะ เพื่ออนาคตที่ดีของเรานะครับ แล้ว ลาภผลก็จะเกิดขึ้นอย่างงดงามแต่อะไรครับแต่คุณต้องฝ่าฟันนะครับช่วงชั่วโมงนี้ครับ เศรษฐกิจโดยรวมโดยมหาภาคแล้ว จะ แย่กันนะส่วนใหญ่นะครับก็ต้องสู้ครับต้อง วางแผนกันต่อไปนะครับ วางแผนสู้กันต่อไป นะครับผม ช่วงนี้ก็มาถึงช่วงที่ เรามา เสริมดวงชะตากันครับแนะนำให้ท่านไปเสริมดวงชะตานะครับ เช้า นะครับ เช้าวัน อังคารนะครับ ขอเป็นเช้าวันอังคารหรือสะดวกวันไหนก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าเกิดเช้าวันอังคารก็จะช่วยเสริมส่งนะครับให้ดีขึ้นแต่ไม่สะดวกวันอังคารวันอะไรก็ สะดวกทำวันไหนก็ทำนะครับให้ตักบาตรพระ3 รูปนะครับ จัดเทียนนะครับเทียน3คู่ เทียนเนี่ยครับไป จัดซื้อมาตามร้านสังฆภัณฑ์หรืออะไรก็ได้นะครับจะคู่ใหญ่คู่เล็ก ไม่ต้องใหญ่มากนะครับก็พอแค่ ให้ถวายพระ ให้ท่านไปจุด ได้นะครับ จัดมา3คู่นะครับ ทุกคู่นะครับ จะเป็นเทียนสีขาว1แท่งนะครับ และเป็นสีเหลือง1แท่งนะครับก็คือ เป็นตัวแทน ธาตุ สีเหลืองก็เป็นตัวแทนธาตุไฟนะครับ สีขาวก็เป็นตัวแทนธาตุน้ำก็ จะ สองธาตุนี่มาเจอกันนะครับสีสองธาตุนี้มาเจอกันก็ช่วยสนับสนุน ให้ เกิดความรักความสามัคคีในครอบครัวระหว่างคุณกับคู่นะครับก็จะทำให้ ความสัมพันธ์ ดียั่งยืนครับแล้วก็ จัดหาพระนะครับพระ หลวงปู่ทวดครับหาหลวงปู่ทวดมา2องค์ ไม่ต้อง จำกัดวัดไหนก็ได้ครับขอให้เป็นรูปหลวงปู่ทวดนะครับ เพื่ออะไรครับแขวนหลวงปู่ทวด ให้ ทางคู่คุณแขวนไว้1นะครับ คู่ หรือ แฟนคุณก็ได้ครับแขวนเอาไว้นะครับแล้วก็ พกพาติดตัวกันคนละองค์ครับหามา2องค์ไม่ต้อง เป็นรุ่นที่แพงรุ่นอะไรหรอกนะครับ เอาเป็นรุ่นธรรมดานะครับที่ทางวัดต่างๆออกมาหลวงปู่ทวด นะครับ เอามาแขวนเพื่อแล้วขอพรท่านนะครับขอพรท่านแล้วคุณจะประสบ ความสำเร็จนะครับหลวงปู่ทวดเป็นพระโพธิสัตว์นะครับบารมีแรงกล้า ท่านเดินทางไปไหนอะไรยังไง มีไว้ที่บ้านก็คุ้มครอง ครอบครัวคุณได้นะครับ ก็ ขออธิษฐานนะครับเดินทางไปไหนอธิษฐานขอพรบารมีพระโพธิสัตว์หลวงปู่ทวดนะครับ ขอให้ผมและครอบครัว ฉันและครอบครัว ประสบสุขความสำเร็จ และอย่าได้มีสิ่งเดือดเนื้อร้อนใจนะครับผม ครับก็ ลัคนาราศีตุลก็ มาถึง การจากลากันนะครับสำหรับเดือนนี้ ผมก็ ขออนุญาตนะครับขอความกรุณานะครับให้ เพื่อนรักมิตรสหายของผมที่มาดู เทปผมในครั้งนี้ช่วยกรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อ จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับครับขอให้พบแต่ความสุขความเจริญทุกท่านครับขอบคุณครับ